สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมารีวิว HG ALTEISEN จากซีรีส์ Super Robot OG ก็เป็นตัวที่ สอง ของไลน์แล้วนะครับ กับตัวของ ALTEISEN ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไลน์ Super Robot เนี่ยค่อนข้างที่จะมาไกลมากจนนำเจ้าตัวของ ALTEISEN เนี่ยมาทำเป็น model kit ของค่ายบันไดนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องพูดจริงๆว่าในส่วนของแอนิเมชันแล้วก็ในส่วนของตัวเกมเนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีบทที่เด่นมาก แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของซีรีส์บางซีรีส์เลยก็ว่าได้นะในส่วนของเวอร์ชันอนิเมะซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่รู้จักเจ้าตัวนี้มาระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำตัวนี้เนี่ยมารีวิวนะครับว่าเจ้าตัว ALTEISEN เนี่ยเมื่อประกอบออกมาแล้วเนี่ยจะมีหน้าตายังไง แล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมได้เลยกับเจ้าตัวของ ALTEISEN และนี่คือหน้าตาของเจ้า ALTEISEN เมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยการประกอบค่อนข้างจะง่าย เนื่องจากว่าเป็นการประกอบสไตล์ HG ก็ผ่ากลางประกบหน้าประกบหลังเหมือนเดิมตามเคยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโมเดลเนี่ยจะมีจุดที่ควรระวังอยู่ สอง จุด หนึ่ง คือเขา เนื่องจากตัวเขาเนี่ยมันบางแล้วก็ยาวมาก เวลาที่เราจัดท่าตัวของหุ่นเนี่ยก็ควรจะระวังด้วย สอง คือในช่วงของส่วนแขน ส่วนแขนเนี่ยในส่วนที่เป็นชิ้นส่วนสีเทาๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆแป๊บนึงอ่ะจะได้เห็นกันชัดในส่วนสีเทาๆตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราประกอบเนี่ยมันจะเป็นตัวอ่าตัววงกลม แล้วก็จะมีเดือยตรงกลางผ่ากลางวงกลมนะอยู่ข้างใต้นะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะมันจะเป็นตัวยึดในส่วนของช่วงแขนกับช่วงต้นแขน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวอยู่ ถ้าใครตัดพลาดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวเนี้ยไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยจะแข็งแรงในช่วงแขนนะครับ ก็ระวังด้วยนะเวลาประกอบ รวมถึงมันค่อนข้างเป็นแกนที่บาง เวลาขยับส่วนแขนเนี่ยก็ค่อยๆขยับนะถ้าขยับแรงไปหรือบิดแรงไปเนี่ยมันอาจจะหักได้ จุดจุดนี้ก็ระวังด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะในส่วนที่เป็นข้อด้อยของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของส่วนหัวแล้วก็ข้อต่อตรงแขนเท่านั้น ซึ่งในส่วนของของแถมของเจ้าตัว ALTEISEN เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้น หนึ่ง คือฐานนะครับ ที่เขาแถมให้มาตั้งกับเจ้าตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวฐานเนี่ยไม่ไม่ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์นะมาต่อตัวนี้ไม่ต้องใช้ วิธีการให้ตัวหุ่นเนี่ยมันยืนบนฐานนะฮะก็คือว่าตัวนี้เนี่ยตรงกระโปรงข้างใต้นะครับ มันจะมีตัวช่องเสียบอยู่ใช่ไหมให้เอาตัวนี้เนี่ยเสียบเข้ากับตัวช่องข้างใต้ฐานเลยนะครับ มันก็จะสามารถยืนบนฐานได้ ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์นะเจ้าตัวนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีมือมาให้หนึ่งคู่ก็จะเป็นมือแบแบบนี้ อุ้ยขออภัยนะครับ มาใช้กับเจ้าตัวของ ALTEISEN ซึ่งมือของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นมือที่ detail สวยมาก เพราะว่ามือนี้เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องของพวกข้อต่อ แล้วก็รายละเอียดของฝ่ามืออันเนี้ยถือได้ว่าเป็นมือที่ detail ชัดมากนะ อีกหนึ่งข้างเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นหุ่นที่มือใหญ่เนาะมันก็เลยใส่ detail ในส่วนของมือได้เยอะนะครับแต่ผมค่อนข้างจะชอบมือนะ <laughs> มือมันสวยดี ก็หมดแล้วนะครับกับของแถมของเจ้าตัวนี้ก็จะมีด้วยกันแค่ สอง ส่วนเท่านั้น ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมี detail หรือว่าจะมีลูกเล่นหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าตัวหุ่นซะส่วนใหญ่นะครับไม่เหมือนกับตัวไซบัสเตอร์เนาะที่มันอยู่กับแค่การแปลงร่างอย่างเดียว ซึ่ง ในส่วนของกิมมิคหลักๆของเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็จะมีด้วยกันสามจุดนะก็จะมีตรงส่วนตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว thruster ซึ่งเราสามารถจะกางออกมาได้ในลักษณะประมาณนี้เวลาที่เขาจะเร่งความเร็วหรือว่าจะบินก็แล้วแต่นะครับมันจะกางได้ในลักษณะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ จะมีตัวของอ่าซองปืนหรือว่ากระสุนของปืนลูกโม่ตรงนี้ซึ่ง เราสามารถที่จะดันออกมาได้นะครับซึ่งก็ เวลาเอาออกมาเนี่ยก็ให้เรา หันตัว ตัวสีขาวเนี่ยหันเข้าหาตัวนะครับหรือว่าดันเข้าอย่างนี้ นี่ นะครับ อ่ะ ก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว ซองปืนลูกโม่นะฮะอ่ะก็พอเราดันมาแล้วก็ใส่คืนก็ดันกลับนะครับเข้าไปแล้วอยู่ลักษณะประมาณนี้อ่ะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของสองกิมมิคแรก ต่อมา ก็จะเป็นกิมมิคหลักๆของเจ้าตัวนี้เลยที่เราเห็นกันได้ง่ายเลยคือตัวของ Missile Pod ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดด้วยการให้เราดึงตัวนี้ลงมาก่อนหนึ่ง step นะครับอย่างนี้จากนั้นเปิดออกแล้วก็เปิดตัวของข้างล่างออกนี่ ซึ่งพอเปิดออกแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัว Missile Pod นะก็จะมีจุดเด่นหลักๆหรือว่าลูกเล่นหลักๆกันอยู่แค่สามจุดเท่านั้นนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ ดูดูน้อยมากเลยนะสำหรับเจ้าตัวของลูกเล่นแต่ก็เป็นกิมมิคหลักๆของเจ้า ALTEISEN ทั้งนั้นเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นคนที่ชอบเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ติดกับลูกเล่นเนาะแต่จะชอบในส่วนของทรงตัวหุ่นมากกว่าซึ่งทรงของ ALTEISEN อันนี้ผมขอเสริมหน่อยว่าทรงหุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเท่แล้วผมชอบเจ้าตัวนี้เนี่ยมากกว่าตัวของไซบัสเตอร์ด้วยเนื่องจากว่าส่วนของหัวเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับทำให้หน้าของมันเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูดีกว่าแถมสามารถมองเห็นหน้าได้ชัดกว่าด้วยรวมถึงสติกเกอร์ตาเนี่ยติดได้ดีกว่าเจ้าตัวของไซบัสเตอร์เพราะไซบัสเตอร์เนี่ยหน้ามันเล็กมากนะครับอ่าขอติเจ้าตัวนั้นนิดนึงละกันอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของเจ้า ALTEISEN นะฮะต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังสรุปแล้วก็ดูภาพ action ต่างๆของเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าตัวของ ALTEISEN ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งหุ่นยนต์ในลายของ Super Robot โอ จี Series ที่ทำมาได้ดีมากเพราะกิมมิคการรับน้ำหนักจุดขยับต่างๆเจ้าตัวนี้มันทำมาได้ดีมากนะครับซึ่งเรียกได้ว่าจุดขยับของเจ้า ALTEISEN เนี่ยมันขัดกับ body ที่เป็น body แบบตันๆของมันไปเลยนะทำให้มันเนี่ยสามารถจัดท่าต่างๆขยับได้เยอะมากนะอันนี้เป็นข้อดีของมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวนี้เป็นตัวหุ่นที่รับน้ำหนักได้ดีมากเพราะว่าการจัดท่าต่างๆที่ผมได้ทำไปเนี่ยอาจจะมีการเอนไปข้างหน้าเอนไปข้างหลังบ้างแต่ตัวหุ่นเนี่ยก็ยังสามารถยืนได้ด้วยตัวของมันเองนะครับโดยไม่ต้องพึ่งตัว stand นะก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเจ้าตัวนี้นะโดยรวมแล้วเนี่ยถูกใจมากเลยสำหรับเจ้าตัวของ ALTEISEN ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของคะแนนของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะครับก็หนึ่งคือเขาที่มีขนาดใหญ่ไปจนไม่สามารถที่จะ ขยับท่าของมันได้สะดวกนะก็เลยหักไปหนึ่งจุดสองคือเรื่องของแขนตามที่ผมได้พูดไปข้างต้นว่าตัวสีเทาที่เป็นข้อต่อตรงแขนเนี่ยมันมีตัวยึดที่ค่อนข้างจะบางนะครับแล้วก็เวลาที่เราขยับเนี่ยแรงๆอาจจะหักได้ผมก็เลยหักไปหนึ่งจุดและจุดสุดท้ายเลยนะครับที่หักไปคือของที่ให้มาค่อนข้างจะน้อยนะก็อาจจะไม่สมราคาสำหรับคนที่ต้องการหุ่นที่มีของเยอะๆนะตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับก็เลยให้ไปอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะซึ่งโดยรวมเนี่ยจริงๆผมจะให้แปดก็ได้เพราะว่าของเนี่ยผมมองว่ามันไม่สำคัญแล้วนะครับของแถมไม่สำคัญมันสำคัญที่ตัวหุ่นเลยตัวหุ่นเนี่ยมันดีมากนะครับแต่ก็ตามหน้างานนะฮะก็หักไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะตัวนี้เนี่ยได้ไปที่เจ็ดเต็มสิบคะแนนนะครับกับเจ้าตัวของ ALTEISEN นะฮะโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับ HG ALTEISEN ตัวนี้ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในchannel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ